เมื่อหลวงจีนหนุ่มได้เห็นเรือนร่างของหญิงสาวเป็นครั้งแรกในชีวิตทำให้เขาไม่อยากที่จะเป็นหลวงจีนอีกต่อไปแล้วในท้ายที่สุดจะเป็นเช่นไรสวัสดีครับอยากดูวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องวงจรชีวิตกิเลสมนุษย์เรื่องราวเริ่มต้นที่วัดแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติและห่างไกลจากผู้คนมีหลวงพ่อรูปหนึ่งอาศัยอยู่กับเณรน้อยด้วยความเรียบง่ายสงบและสันโดษปราศจากกิเลสตัณหาความอยากได้ใคร่มีโดยทั้งสองนั้นมักจะออกไปเก็บสมุนไพรพืชพันธุ์มาทำเป็นอาหารและยารักษาโรคหลังจากที่เก็บมาแล้วหลวงพ่อก็จะมาสอนเณรน้อยถึงวิธีการดูสมุนไพรแม้ว่าภายนอกจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันแต่มันก็ไม่เหมือนกันเพราะบางอย่างก็มีพิษอาจถึงแก่ชีวิตได้วันต่อมาหลวงพ่อก็ออกมาเก็บสมุนไพรอีกเช่นเคยส่วนเณรน้อยก็เที่ยวเล่นซนตามประสาของเด็กเขาจับปลามาผูกกับก้อนหินจับกบมาผูกกับก้อนหินและยังจับงูมาผูกกับก้อนหินอีกด้วยพร้อมกับหัวเราะชอบใจสนุกสนานที่ได้แกล้งสัตว์เหล่านั้นหลวงพ่อที่แอบมองดูการกระทำของเณรน้อยก็รู้สึกหนักใจในค่ำคืนนั้นหลวงพ่อเลยได้นำก้อนหินก้อนใหญ่มาผูกไว้ที่หลังของเณรน้อยเพื่อจะสอนให้เขารู้สึกถึงสิ่งที่ได้ทำลงไปเช้าวันต่อมาเมื่อเณรน้อยตื่นขึ้นมาเขาก็รู้สึกหนักและปวดหลังมากเขาจึงเดินไปขอร้องหลวงพ่อให้ช่วยเอาหินที่ผูกติดกับหลังออกไปทีหลวงพ่อจึงถามเณรน้อยว่าตอนนี้เจ้ารู้สึกอย่างไรเณรน้อยก็บอกว่ารู้สึกหนักและทรมานมากหลวงพ่อจึงบอกว่าปลากบและงูที่โดนเจ้าผูกมัดเอาไว้กับก้อนหินมันก็ทรมานเช่นกันพร้อมกับสั่งให้เณรน้อยออกไปตามหาสัตว์เหล่านั้นแล้วรีบแก้มัดให้กับพวกมันซะก่อนหลวงพ่อถึงจะยอมเอาก้อนหินที่ผูกบนหลังของเณรน้อยออกให้และยังบอกอีกว่าถ้าหากสัตว์เหล่านั้นตายไปเจ้าจะต้องแบกหินไว้ในใจไปตลอดชีวิตเณรน้อยจึงได้เดินเข้าไปในป่าเพื่อตามหาสัตว์เหล่านั้นอย่างยากลำบากเพราะต้องแบกก้อนหินไว้ตลอดเวลาแล้วเณรน้อยก็ได้พบว่าปลาตัวที่เขามัดกับก้อนหินเอาไว้ได้ตายไปเสียแล้วเณรน้อยรู้สึกเสียใจอย่างมากจึงขุดหลุมฝังปลาตัวนั้นจากนั้นเณรน้อยก็ได้เห็นว่ากบยังมีชีวิตอยู่เขาจึงรีบแก้มัดแล้วปล่อยกบตัวนั้นลงน้ำไปเณรน้อยได้ปีนขึ้นเขาอย่างยากลำบากเพื่อไปตามหางูแต่ก็สายเกินไปเพราะงูตัวนั้นได้ตายไปแล้วทำให้เณรน้อยเสียใจอย่างมากจนร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาวันเวลาฤดูผ่านไปเณรน้อยได้เติบใหญ่กลายเป็นหลวงจีนหนุ่มระหว่างที่เขากำลังเดินชมธรรมชาติอยู่หลวงจีนก็ได้มองเห็นแม่ลูกคู่หนึ่งเดินทางมาที่สำนักสงฆ์แม่ของหญิงสาวได้บอกว่าลูกสาวของเธอนั้นไม่สบายแม่ต้องการที่จะพาลูกสาวไปสำนักสงฆ์หลวงจีนหนุ่มจึงได้พาทั้งคู่ไปขึ้นเรือแล้วเขาก็พาสองแม่ลูกไปพบกับหลวงพ่อผู้เป็นแม่ได้ฝากหลวงพ่อให้ช่วยดูแลลูกสาวของเธอชักระยะเพราะว่าเธอนั้นมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงโดยแม่หวังว่าการที่ลูกสาวได้อยู่ในสภาพแวดล้อมแห่งธรรมชาติและธรรมะจะช่วยให้ลูกสาวของเธอนั้นหายจากอาการป่วยโดยในคืนนั้นหลวงจีนหนุ่มได้แอบมองหญิงสาวที่ไม่สบายจนนอนหลับไป เช้าวันต่อมา หลวงจีนก็ได้พายเรือพาผู้เป็นแม่ข้ามไปส่งที่อีกฝั่ง เย็นวันนั้นหญิงสาวนั่งเหม่อมองธรรมชาติ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย หลวงจีนจึงใช้สลองมาบังฝนให้กับเธอ หญิงสาวก็เลยหันมายิ้มให้กับเขา หลังจากนั้นเธอก็ได้มาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เปียกฝน แต่หลวงจีนก็ดันเปิดประตูเข้ามาโดยบังเอิญ พอหลวงจีนหนุ่มได้เห็นสาวในสภาพนั้น เขาก็ทำอะไรไม่ถูก และรีบปิดประตูทันที ต่อมาหญิงสาวก็ได้มานั่งสวดมนต์ในห้อง แต่เพียงไม่นานเธอก็หลับไป หลวงจีนหนุ่มเข้ามาเห็นจึงเอาผ้ามาห่มให้ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาก็ได้เอามือล้วงเข้าไปจับหนมๆของหญิงสาว พอเธอรู้สึกตัวก็เลยตบหน้าเขาทันที หลวงจีนรู้สึกผิดอย่างมากกับสิ่งที่ทำ เขาจึงรีบหลับตาสวดมนต์ หญิงสาวจึงได้เอื้อมมือไปจับที่บ่าของเขา แต่แล้วหลวงพ่อก็ได้เปิดประตูเข้ามา หญิงสาวจึงรีบปล่อยมือ ทำให้หลวงพ่อถามด้วยความสงสัยว่าทำไมถึงสวดมนต์เวลานี้ แต่หลวงจีนก็ไม่ได้พูดอะไร ในเวลาต่อมา หลวงจีนหนุ่มก็ได้ชวนหญิงสาวออกไปพายเรือเล่น ขณะที่หญิงสาวกำลังก้มลงจับปลา หลวงจีนหนุ่มก็แอบมองเธอจนพลาดตกน้ำไป เขาจึงแก้เขินด้วยการดำลงไปจับปลามาให้กับเธอ ก่อนที่จะเอามือลูบไปที่หน้าของหญิงสาว แล้วก็เอามือจับไปที่หนมๆของหญิงสาว เธอจึงได้ผลักหลวงจีนหนุ่มลงไปในน้ำ ในคืนนั้นหลวงจีนหนุ่มนอนอย่างกระสับกระส่ายหัวใจว้าวุ่น เช้าวันต่อมา หลวงพ่อได้สั่งให้หลวงจีนทำยาสมุนไพร เพื่อจะให้หญิงสาวดื่ม เพื่อบำรุงร่างกาย จากนั้นหลวงจีนที่ไม่อาจหักห้ามตัณหา ก็ได้พายเรือมาหาหญิงสาว และกระโดดลงไปในน้ำ หญิงสาวที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจจึงก้มมองดู ก็เลยถูกหลวงจีนดึงมือตกน้ำไปด้วย ทั้งสองเล่นน้ำกันอย่างสนุกและพากันขึ้นไปบนเขา ด้วยแรงแห่งปรารถนา ไฟแห่งตัณหา ไม่อาจหักห้ามใจ ทั้งสองได้ร่วมรักกันที่นั่น เป็นครั้งแรกที่หลวงจีนหนุ่มได้เรียนรู้บทเรียนแห่งรัก กลางดึกคืนนั้น หลวงจีนหนุ่มก็ไม่อาจหักห้ามความต้องการได้อีกต่อไป เขาได้แอบเข้าหาหญิงสาว โดยเธอนั้นก็พร้อมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเขา ทั้งคู่ได้จัดแมตช์กระชับมิตรกันอย่างสนุก ในวันต่อมา หลวงจีนก็ได้เอาตั๊กแตนมาเล่นหยอกล้อกับหญิงสาวอย่างมีความสุข เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายของหญิงสาวก็กลับมาแข็งแรงเป็นปกติ หลวงจีนหนุ่มเริ่มเกิดความรู้สึกว่าเขาไม่สามารถขาดเธอได้ กลางดึกคืนนั้นหญิงสาวได้ออกไปที่เรือ หลวงจีนหนุ่มจึงรีบตามเธอออกไป ทั้งสองพายเรือออกไปเพื่อร่วมรักกัน และเพราะความเหนื่อยล้าทั้งคู่จึงได้เผลอหลับไป พอหลวงพ่อตื่นขึ้นมาเห็น เขาก็รู้ทันทีว่าทั้งสองคนนั้นได้แอบมีความสัมพันธ์กันแล้ว หลวงพ่อจึงได้ดึงเรือลำนั้นเข้ามา พร้อมกับดึงจุกออกเพื่อให้น้ำเข้ามาภายในเรือ จนทำให้ทั้งสองสะดุ้งตื่นขึ้นมา จากนั้นหลวงจีนหนุ่มก็รีบมาขอขมา ขอโทษหลวงพ่อถึงสิ่งที่เขาได้ทำลงไป ซึ่งหลวงพ่อก็ไม่ได้ตอบว่าอะไรสักคำ พร้อมกับบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ และเมื่อหลวงพ่อได้รู้ว่าหญิงสาวนั้นหายแล้ว เพราะได้ยาดี ในวันนั้นหลวงพ่อจึงได้พายเรือไปส่งหญิงสาว ในขณะที่หญิงสาวกำลังจะจากไป หลวงจีนหนุ่มก็พยายามนั่งสวดมนต์แต่เขาก็ไม่อาจหักห้ามใจให้สงบได้ เขาจึงวิ่งออกไปยืนมองหญิงสาวอย่างสะอึกสะอื้น รุ่งเช้าวันต่อมา หลวงจีนหนุ่มได้ตัดสินใจหนีออกจากวัดเพื่อตามไปอยู่กับหญิงสาว วันเวลาผ่านไปหลายปี หลวงพ่อนั้นแก่ชราภาพลงไปมาก ท่านอาศัยอยู่ที่สำนักสงฆ์อยู่เพียงลำพัง ขณะที่หลวงพ่อกำลังฉันข้าวอยู่ ก็ได้บังเอิญเห็นข่าวชายหนุ่มฆ่าภรรยาของตัวเอง จากกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ห่อข้าวมา เมื่อเห็นรูป หลวงพ่อก็จำได้ทันทีว่านั่นคือหลวงจีนหนุ่มลูกศิษย์ของเขา หลังจากนั้นไม่กี่วันชายคนนั้นก็ได้กลับมาที่วัด หลวงพ่อได้พายเรือไปรับเขาและถามว่าเป็นยังไงบ้างชีวิตที่ผ่านมา มีความสุขหรือเปล่า เขาตอบอย่างโมโหเครียดแค้นว่า ผู้หญิงคนนั้นแอบไปอยู่กับชู้ เขาเลยฆ่าเธอทิ้ง เพราะทนไม่ได้ พร้อมกับหยิบมีดที่ฆ่าเธอออกมาปักลงไปที่พื้นซ้ำๆอย่างเครียดแค้น ในวันต่อมาชายหนุ่มก็ได้ออกมาระบายอารมณ์ ขว้างปาหินอย่างบ้าคลั่งเหมือนคนไร้สติ ต่อมาเขาก็พยายามจะระงับอารมณ์ ด้วยการทรมานร่างกายตนเอง โดยเอากระดาษมาปิดปากปิดจมูกจนหายใจแทบไม่ออก หลวงพ่อจึงตีเขาอย่างหนักเพื่อเตือนสติให้กับชายหนุ่ม แต่ชายหนุ่มก็ยังไม่ยอมหยุดที่จะทำร้ายทรมานตัวเองสักที เขาหวังว่าความทุกข์ทรมานทางร่างกาย จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดทางจิตใจของเขาได้ แต่ทว่าแผลในจิตใจของชายหนุ่มนั้นยังคงไม่จางหายไป เขาจึงตัดสินใจจะละทางโลกและกลับมาบวชอีกครั้ง หลวงพ่อจึงได้เขียนหลักธรรมะลงบนพื้น และให้ชายหนุ่มใช้มีดเล่มนั้นแกะสลักทุกตัวอักษร เพื่อระงับความโกรธความทุกข์ในใจ ซึ่งชายหนุ่มก็แกะสลักข้อความบนพื้นด้วยอารมณ์ความโกรธ ในขณะนั้นเองก็ได้มีตำรวจสองนายมาที่ริมชายฝั่ง หลวงพ่อจึงได้พายเรือไปรับตำรวจมาที่สำนักสงฆ์ เมื่อชายหนุ่มเห็นก็ตกใจและพยายามจะขัดขืนต่อสู้ หลวงพ่อจึงได้ขอกับตำรวจว่า ให้ชายหนุ่มได้แกะสลักพระธรรมให้เสร็จเสียก่อน เพื่อให้เขาระงับโทสะแล้วค่อยพาตัวไป ซึ่งตำรวจก็ยินยอมให้เขาแกะสลักต่อ ชายหนุ่มแกะสลักต่อไปเรื่อยๆจากเช้าจนมืด พร้อมกับอารมณ์ที่เริ่มสงบลง จนกระทั่งเหนื่อยมากแล้วเผลอหลับไป รุ่งเช้าหลวงพ่อก็นำสีจากธรรมชาติมาทา โดยมีตำรวจมาช่วยทาสีอีกแรง พอชายหนุ่มตื่นขึ้นมาก็ได้เห็นพระธรรมจากสีที่เขียนทับอย่างชัดเจน ตอนนี้ชายหนุ่มสามารถระงับอารมณ์โทสะของตัวเองได้แล้ว ชายหนุ่มได้จากไปพร้อมกับตำรวจ โดยมีหลวงพ่อโบกมือลาลูกศิษย์ที่รัก จากนั้นหลวงพ่อก็ได้ทำการปิดหูปิดตา ปิดปาก ปิดรับสัญญาณประสาททั้งหลายและปลงสังขารตัวเอง วันเวลาได้หมุนผ่านไปจนกระทั่งฤดูหนาว พื้นน้ำโดยรอบกลายเป็นน้ำแข็ง ชายหนุ่มคนนั้นได้พ้นโทษออกมาจากคุก และกลับมาบวชเป็นหลวงจีน เพื่อหาหนทางแห่งมรรคผลนิพพาน เขาทำการเจาะน้ำแข็งบริเวณที่เรือล่มเพื่อเก็บอัฐิของหลวงพ่อ แล้วเขาก็ได้เจาะพื้นน้ำแข็งเพื่อใช้กินดื่มล้างหน้า หลวงจีนได้แกะสลักน้ำแข็งจนกลายเป็นพระพุทธรูป และนำอัฐิของหลวงพ่อมาเก็บไว้ที่นั่น เขาฝึกฝนร่างกายจิตใจเพื่อให้หลุดพ้นจากวัฏสังขาร ในวันหนึ่งก็ได้มีหญิงสาวใช้ผ้าปิดบังใบหน้า เธอได้นำลูกมาฝากไว้ที่นี่และแอบเดินจากมาตอนกลางดึก เธอก็ดันพลาดตกลงไปหลุมน้ำแข็ง ในเวลาเช้าเด็กน้อยได้คลานไปที่หลุมน้ำแข็ง แต่หลวงจีนนั้นได้คว้าตัวไว้ได้ทัน และได้เห็นรองเท้าของหญิงสาวลอยขึ้นมา เขาจึงดึงศพของหญิงสาวขึ้นมาจากหลุมน้ำแข็ง หลวงจีนรู้สึกเสียใจมากที่เป็นต้นเหตุทำให้ผู้หญิงคนนั้นต้องตาย เขาจึงทำการอุ้มพระพุทธรูปพร้อมลากหินขึ้นสู่ยอดเขาไปอย่างยากลำบาก เหมือนพวกปลากบงูที่ถูกผูกกับก้อนหินนั่นเอง แต่เขาก็ได้นำพาพระพุทธรูปขึ้นสู่ยอดเขาจนสำเร็จ ทำให้ได้เห็นมุมมองที่กว้างและเข้าใจชีวิตมากขึ้น ฤดูกาลผันผ่านจนวนกลับมาที่ฤดูใบไม้ผลิอีกครั้ง เด็กน้อยคนนั้นเติบโตขึ้นและพระรูปนั้นก็ได้กลายมาเป็นอาจารย์ทำหน้าที่สั่งสอนศิษย์ของเขา เด็กน้อยคนนั้นได้จับปลาจับกบจับงูมาทรมาน ด้วยการเอาหินยัดใส่ปากสัตว์เหล่านั้น วัฏจักรแห่งชีวิตมนุษย์ยังคงดำเนินต่อไป แล้วหนังก็จบลง หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ควรค่าแก่การดูอย่างมากเลยครับ เป็นหนังที่ให้ข้อคิดที่ลึกซึ้ง วงเวียนวัฏจักรชีวิตมนุษย์ก็เหมือนฤดูกาลที่วงเวียนผันผ่านอยู่แบบนั้น กรรมใดใครทำก็ย่อมได้รับผลของการกระทำในสักวัน ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ